เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเลยได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถเก๋งชนต้นไม้บนเกาะกลางถนนมลิวันขาออกเยื้องห้างเทสโก้โลตัสบ้านภูกระแตตำบลนาอานอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายจึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลเลยและอาสาสมัครมูลนิธิสว่างคีรีธรรมจังหวัดเลย เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบรถเก๋งยี่ห้อซูซูกิรุ่นสวิฟต์หมายเลขทะเบียนงองูรอเรือ หกศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชลบุรีสภาพพังยับเยิน ขาดออกเป็นสองท่อนชิ้นส่วนกระจัดกระจาย ส่วนด้านหน้ารถติดอยู่บนเกาะกลางถนนทราบชื่อผู้ขับขี่คือนางสาวเมธินีดวงคำ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวตำบลนาโป่งอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย ร่างกระเด็นออกนอกรถได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยซึ่งพบว่าที่หน้าปัดของรถเข็นวัดความเร็วค้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ารถคันที่เกิดเหตุได้แล่นลงเนินมาด้วยความเร็วสูง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งทำให้รถเสียหลักเลยโค้งขึ้นไปชนต้นไม้บนเกาะกลางถนนอย่างรุนแรงจนรถขาดกระจายออกไปชิ้นส่วน ส่วนคนขับกระเด็นออกนอกรถทั้งนี้บริเวณดังกล่าวเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วเมื่อประมาณเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุงชาวอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูขับรถที่เพิ่งซื้อมาใหม่จากเต็นท์ขายรถในตัวเมืองเลยขับเลยโค้งชนต้นไม้บนเกาะกลางถนนเสียชีวิตคาที่ ส่วนภรรยาที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัส
นั้นเนาะนับมาอีกเจ็ดแปดงวดนี้ก็สองค่ะสองสองต้น ใช่ค่ะ แต่ต้นนั้นเราเห็นกับตาใช่